สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับ DOO MAI นะคะในช่วง
ดูไปนั่นดูไปนี่ค่ะ
ดูไปนั่นดูไปนี่นะคะ วันนี้พวกเราก็จะไปดูเนาะ ZhangZhehan แล้วก็ GongJun นะคะ เป็นคอนเสิร์ตที่ตัดมานะคะ เป็นคลิปเพลงที่
ใช่ มันเป็นงานแฟนมิทติ้ง
ตัดมาใช่ fan meeting ที่ผ่านมาเนาะอยู่ประเทศจีนนะคะ
ใช่
ชื่อเพลงว่า TianYaKe เนาะเป็นเพลง ประกอบเหมือนกันนะคะ เป็นเพลงประกอบนักรบพเนจรซีรีส์สุดขอบฟ้านะคะ
ซีรีส์
นักรบพเนจรสุดขอบฟ้า WordOfHonor เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งคู่เนี่ยได้มาร้องคู่กันเนาะ
อืม
ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูนะ แต่ว่าภาพมันอาจจะไม่ชัดเพราะว่าเราไม่ได้เอาของยูกุมา ถ้าเราเอาของยูกุมาอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะคะ
น่าจะดูกันไม่ได้
เราก็ดูของแฟนคลับที่ถ่ายมาจาก fancam แล้วกันเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
天苍苍，石了梦成渡寒江。夜茫茫，杯中月，更笑荒唐。谁许我策马江湖闯四方？谁醉恋天涯，梦醒不见故乡。树荫下几秋。
แต่ดีใจมากเลย
江南水蓝，春暖人心爽。错过几方那是故事我们的光。相见恨晚，心未晚，不再空四季花。江涛西风瘦马欢笑，照亮水人家。万里河山万家灯，往事如烟浪淘沙。将一生霜雪与君煮酒同茶。芳草长。
如何出现江湖别为不为道？你一直在不尽万古愁，不如粉墨轻扬。悲剧璀璨万丈，从此不变离殇。相见恨晚，心未晚，再不辜负四季花。江湖淘洗放手马关下，笑容谁人家？万里河山万家灯，往事如烟那刀下。这一生霜雪与君煮酒无暇。
น่ารักอ่ะ
<laughs>
พี่คำ
พี่ขอให้
เออ นี่
มีความฟรีสไตล์
มีความ
<laughs> โอ้ยเอ็นดู
เออน่ารักอ่ะ
ใช่ไหม
เอ้ยจบไปแล้วนะคะ เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ประกอบ
ซีรี
ซีรีส์เหมือนกันที่ไพเราะเนาะเราก็ได้เห็น
ส์
moment แหละ
น่ารักดี
น่ารักน่ารักมีความแบบขึ้นผิด <laughs> แต่ก็ได้นะแต่ก็ไหลไป
แต่แบบพี่ฮันก็แบบคอยแบบ
ช่วยเออเอออันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยช่วยอยู่ช่วยอยู่ แต่อย่างแบบ TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนร้องเพลงแกงตัวเองอะ
เออ
<laughs> รายการอะไรเขาก็ชอบแบบว่าให้แบบกงจิ้นอย่างเงี้ย
ร้องเพลง
ร้องเพลงให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยอู้หูอะไรของเขา
เออ ไอหนีวู
<laughs> เออ
น่ารัก
แต่ว่าพอมาร้องจริงๆก็เสียงเพราะ
ใช่
อืม
ร้องได้ร้องเก่งด้วย
แค่แกล้งตัวเองแหละ
เออใช่ไหม
เออ อืม
นะคะเพลงนี้เนาะเทียนเหยียเคอร์นะคะความหมายนะคะเหมือนกับว่าเป็นการเล่าเรื่องราวแหละนะคะสุดขอบฟ้าแบบข้ามแม่น้ำข้ามธาราที่หนาวเหน็บอะไรเงี้ยเหมาะกับซีรีส์แหละนะในความหมายก็มีนะคะในอินเทอร์เน็ต
อืม
ลองไปหาค้นดูคือความหมายเพลงนี้คือดีมากนะคะเป็นแบบ เหมาะกับซีรีส์มากเลยจริงๆนะคะเนาะพูดถึงเรื่องสายลมพูดถึงด้วยความที่เป็นเพลงจีนเนาะเขาจะค่อนข้างที่จะเอามาเปรียบเทียบเปรียบเปยกับธรรมชาติที่มีอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปรียบเทียบกับใจคนอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม เปรียบเปย ใช่ อืม ประมาณนั้น
เนาะเราก็ต้องไปฟังนะเพลงเต็มของ ทั้งคู่เนาะก็ไพเราะมากนะคะ
ใช่
เนาะไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูไปนั่นดูไปนี่ในเทปอื่นนะคะ EP นี้เทปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ